ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 10 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.58% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นในรูปแบบของ Step Up นะครับสูงสุดอยู่ที่ 3% นะครับก็คือถ้าฝากระยะยาวนะครับมันก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับถ้าฝากระยะสั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็น step step ไปก็อาจจะได้อัตราดอกเบี้ยไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเพราะนั้นแนะนำถ้าเกิดตั้งใจจะฝากนะครับแบบยาวๆก็ฝากครบ 10 ปีไปเลยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับทั้งโครงการ 2.2% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.58 ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2568 เลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงื่อนไขรายละเอียดการฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีนะครับ 1. ผู้ฝากจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีชื่อสกุลตรงกับผู้ลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จนะครับและมีหลักฐานการบันทึกภาพหน้าจอการลงทะเบียนฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีสำเร็จจากธนาคารเท่านั้น 2. ผู้ฝากต้องเปิดบัญชีได้คนละ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปิดมากกว่านี้ได้ 3. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์บัญชีร่วมบัญชีคณะบุคคลบัญชีนิติบุคคล 4. ต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน 5. เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ต้องใช้สิทธิ์ฝากเงินภายในวันที่15ภายใน 15 วันนะครับภายใน 15 วันนับตั้งแต่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ทั้งนี้ไม่เกินวันที่ 31 สิงหาคม 2568 6. ฝากเงินครั้งเดียวเท่านั้นโดยฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาททั้งนี้ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์หากเกินกว่า 1 ล้านบาทหรือเกินจำนวนที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ธนาคารจะถอนเงินส่วนที่เกินเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับอย่างเช่นเราลงทะเบียนไว้ 100,000 บาทเราก็ต้องไปฝาก 100,000 บาทเราลงทะเบียนไว้ 500,000 บาทเราก็ต้องไปฝาก 500,000 บาทจะฝากมากกว่านี้หรือฝากน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ 7. อัตราดอกเบี้ย step up นะครับปีที่ 1-3 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.8 ต่อปี ปีที่ 4-7 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.9 ต่อปี ปีที่ 8-10 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยนะครับเฉลี่ยร้อยละ 2.2 ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 2.58 ต่อปี 8 จ่ายดอกเบี้ยทุกปีโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนชนวันตามวันที่ฝากไว้ 9 เมื่อฝากครบ 10 ปีธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งไว้ 10 ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ 11 ถอนก่อนฝากครบ 10 ปีจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง 12 ไม่หักภาษีณที่จ่าย 13 รายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร นะครับการรับจ้างเปิดบัญชีหรือซื้อขายบัญชีมีโทษทางกฎหมายเพราะนั้นระมัดระวังนะครับอย่าไป รับจ้างเปิดบัญชีหรือขายบัญชีให้คนอื่นใช้เด็ดขาดนะครับติดคุกได้นะนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่านะครับจะลงทะเบียนยังไงก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่ลิงก์นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้กดคำว่าลงทะเบียน นี่นะครับ มีรายละเอียด step 1 step 2 step 3 step แรกให้อ่านรายละเอียดการข้อกำหนดและเงื่อนไขการลงทะเบียนจองสิทธิ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ10 ปีให้ดีนะครับเนี่ย รายละเอียดต่างๆอ่านให้ดีเลย พออ่านเสร็จแล้วนะครับ กดติ๊กปั๊บกดยืนยันตามข้อตกลงปั๊บนี่ ให้ใส่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะระบุชื่อ นามสกุลนะเบอร์มือถือยืนยันเบอร์มือถือแล้วก็จำนวนเงินนะครับกดถัดไป นะครับก็เป็นการยืนยันการจองสิทธิ์แล้วใน step ที่3จะเป็นการ ยืนยันว่า คุณจะจองสิทธิ์ฝากเงินเท่าไหร่เสร็จแล้วก็ถ่าย นะครับ ถ่าย ภาพเก็บไว้แล้วก็ไปที่ ธนาคารออมสินนะครับไปที่ธนาคารออมสินได้เลยนะ อันนี้ไม่มีการระบุนะครับว่าจะไปฝากวันไหนนะฝากวันไหนก็ได้แค่ขอให้ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับแค่นี้แหละประมาณนี้ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ